มันเรื่องของคอย
หยุดทีนี้นะฟ้าใสหยุด พอแล้วพอแล้ว หยุดหยุดหยุด โอ้ยคุณ
อะไรมาบอกฉันหยุดได้ไงดูดิกิ๊กคุณยังไม่หยุดเลยนี่
ไอ้ คุณหยุด จะได้ดู
หนูขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร ลุงรู้ว่าหนูไม่ได้ตั้งใจ ฟ้าใส เอาของขว้างหนูทำไมฮะ
ก็คุณน้องเขาคว้ามาก่อนนี่คะ
ก็คุณครูสอนทำอาหารเขาบอกว่าถ้าจะทดสอบเส้นสปาเกตตี้ให้เอาเส้นสปาเกตตี้คว้างใส่กำแพงถ้ามันติดก็แปลว่าใช้ได้อะ
ก็กำแพงข้างคุณน้องก็มีอ่ะคุณน้องมาคว้างใส่ข้างคุณพี่ทำไมล่ะคะ
ก็แพงของนี้มันไปอะ
ไอ้ยังจะมาเถียงอีกเหรอ
พอแล้วนะพอแล้วนะ
ไร้การศึกษาจริงๆเลยไม่รู้วิธีทำอาหารฝรั่งแล้วมาหาอคติหาว่าหนูอ่อนแกล้งดูเว้ย
โอ๊ยเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย โอ้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่นะนี่นะหมาม่าว่านะแพนเค้กกับลูกปลาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลยแล้วหนูฟ้ากับหนูอ่อนไปล้างหน้าล้างตาเดี๋ยวทำการแข่งขันกันไหม
อ่ะ ว่าตามนั้นกันแล้วกัน
อะไรก็ไม่รู้
จู่ๆก็มีงานเพิ่มเก่งอย่างแรงเลยนี่
จะทำหรือไม่ทำฮะ
ทำค่ะ
ทำก็ทำไปกากะ
ค่ะ
ก็ดีค่ะ นางฟ้าเขาจะได้รู้สักทีว่าเขาอยู่ผิดที่ผิดทาง
ใช่
ป้าคะ แล้วถ้าเกิดนางฟ้ามันทำอาหาร ชนะล่ะคะ
นั่นสิ
ทำไงอะ
รินมีวิธีค่ะ
ไม่อยู่เช็ดหน้าเช็ดตาให้กิ๊กนายอะขึ้นมาทำไม
คือผมแค่จะขึ้นมาถามว่าคุณเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
ฉันไม่เจ็บแต่ฉันโมโห ฉันโมโหนายอะที่นายไม่ยอมบอกฉันว่าบ้านนายมีแต่คนบ้าที่วันๆรอแต่จะแกล้งฉันอย่างเดียวเลยอะแล้วฉันก็โมโหตัวเองด้วยที่ฉันอยากเรียนต่อปริญญาโทมากจนรีบตัดสินใจรับค่าจ้างนายโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบก่อนเข้าใจเปล่า
แล้วผมต้องทำยังไงคุณถึงจะหายโมโหแล้วก็สบายใจขึ้นน่ะ
ก็ทำอย่างนี้ไงเล่า
โอ้โห คุณมา เฮ้ยคุณฟ้าโอ้ย โอ้ย เต็ม ผู้หญิงซาดิสโอ้ย
ในฐานะที่พวกแกเป็นแม่ครัวของบ้านนี้ แกพอจะเดาออกไหมว่าระหว่างน้องออนกับนางฟ้าใสใครจะชนะ
คุณฟ้าเจ้า
ทำไมพวกแกถึงคิดว่านางฟ้าจะชนะ
ก็คุณออนอะทำอาหารที่เรียนมานะรสชาติเหมือนอาหารที่ทำในร้านตามสูตรเป๊ะๆเลยนี่
แต่คุณฟ้าทำอาหารไทยที่เติมรสชาติให้อ่อนให้จัดให้ใกล้เคียงกับตั้นเจ้าสัวและคนในบ้านกินกันเป็นประจำได้นะเจ้า หมู่เฮาก็เลยคิดว่างานนี้คุณฟ้าชนะชัวเจ้า
งั้นพวกแกพอจะทำให้นางฟ้าใสมันแพ้ได้ไหม
ได้เจ้า แต่ไม่เลยค่ะ
เอาข้าวหมูแดงมาฝาก
เหมือนกันปิ๊บเลย
ไม่เหมือนเลย
ทำไมอ่ะ
เพราะฉันมีลูกตาลอยแก้วมาด้วย
ฉันก็ซื้อลูกตาลอยแก้วมาเหมือนกัน เหมือนปิ๊บเลย
นี่เมื่อไหร่คงจะเลิกซื้อของเหมือนไฮทีนะ
ก็เมื่อ
ตายเด้
อ้าว พี่แช่งอย่างนี้นี่จับเข้าคุกดีไหมเนี่ย
นั่น
โอ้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 บ่ได้แช่ง จะบอกว่าคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันชอบเฮ็ดอีหยังคือกันก็ต้องเฮ็ดอีหยังคือกันไปจนตายเด้
เอ๊ะแต่ทำไมหนูดาวไม่หันมาคุยกับพี่คงบ้างอะจ๊ะ
พี่ไฮด้วย หนูดาว พี่ไปซื้อข้าวแป๊บเดียวทำไมฟันดำปีเงี้ย
ดาวก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า
สงสัยต้องเป็นโรคอะไรแน่ๆเลยเนาะ
งั้นพวกเสียก็อยากแต่งงานกับดาวสิจ้า ดาวไม่อยากให้โรคอัปลักษณ์แบบนี้มันไปติดพวกเสียจ้า
ไม่ใช่ปัญหาเลยเรื่องเล็กน้อยเดี๋ยวพี่ไฮพาไปหาหมอรักษาเอง
เดี๋ยว
ไม่ต้องไป นางดาวเพิ่งเป็นวันนี้รอเบิ่งมือสองมือถ้ามันบอกหายค่อยพาไปเด้อ
อ๋อเหรอ
งั้นวันนี้พวกเสียกลับไปก่อนเถอะนะจ๊ะ ดาวไม่อยากให้ใครเห็นหน้าดาวเป็นแบบนี้ดาวอายอะจ้า
ไม่เป็นไรพี่คงมาหาใหม่นะจ๊ะ
ถ้าไม่หายเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ให้พาไปหาหมอ
จ้า
เฮ้ย ทำหน้าเป็นสิ่วก็แล้วทำฟันดำก็แล้ว ไอ้ซ่องเสียก็ยังไม่เลิกล้มความตั้งใจที่จะแต่งงานกับหนูดาวอีก จะทำยังไงดีวะ
ก็ให้ดาวแต่งงานกับพวกมันไปเลย
ได้ไหมล่ะแม่
ที่ว่าแบบนี้เพราะฉันคิดว่าสองเสียนะฮักดาวอีหลี คิดดูสิขนาดหน้าตาดาวมันอัปลักษณ์ขนาดนี้มันยังอยากแต่งงานนั่มอยู่
ไม่ว่าที่พวกเขาที่แต่งอ่ะเพราะพวกเขาคงคิดว่าจะรักษาหาย เพราะถ้ารักษาบ่หายอ่ะคงบ่แต่งดอก
ขนาดดาวยังเป็นแบบนี้พรุ่งนี้พวกเขาจะพาดาวไปหาหมอแล้วแม่
อุ้ยแล้วพวกมันต้องรู้ว่านางดาวอ่ะมันแกล้งเอาย่างไม้มาแต้มหน้าแต้มฟันมัน แล้วมันต้องโกรธ แล้วก็เร่งให้ดาวแต่งงานกับมันเร็วขึ้นก็ได้เด้
เฮ้ยนึกออกแล้วว่าจะทำยังไง
คิดอีหยังออกแล้วพี่มิ่ง
แล้วพ่อ
อีหยังอีหยังอีหยัง
จะดี